เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองชัยภูมินะคะ ต้องพาพระเนี่ยไปที่สถานีตำรวจเพราะว่าพระสงฆ์เนี่ยดื่มเหล้าจนเมาแล้วทะเลาะวิวาทกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะหลวงพ่อบุญถมทันตาท่านเจ้าอาวาสวัดท่าเสี้ยวบ้านเสี้ยวใหญ่ตำบลบ้านเล่าอำเภอเมืองเนี่ยนี่โดนต่อยตาบวมไปเลยมีแผลหลายที่อีกด้วยนะคะที่เกิดเหตุก็คือที่ประตูวัดท่าเสี้ยวด้านทิศตะวันตกก็เจอรถเก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิสีเทาจอดอยู่ริมทางหน้ารถมีรอยชนแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์อีกค่ะยี่ห้อซูซูกิ
ค่ะ
อาร์ สี่ร้อย ซีซี สีแดงคาดขาวล้มคว่ำอยู่ที่ริมถนนนี่
อืม
รถคันนี้เห็นไหมคะ
ค่ะ
ชนอะไรล่ะถึงบุบขนาดนี้นะคะเจ้าอาวาสเนี่ยมีบาดแผลหลายแห่งพระอีกสามรูปก็อยู่ในอาการมึนเมาสอบสวนทราบแบบนี้ค่ะว่าพระภิกษุสงฆ์มีทั้งหมดสี่รูป
ค่ะ
ฉันเพลกัน
อืม
ฉันเพลแล้วต้องมีเหล้าด้วยเอ
อืม
อเนี่ยมันใช่เรื่องไหมล่ะ
ค่ะ
มีเหล้าขาวนะคะก็ดื่มกันจนเมาไม้แล้วมีปากเสียงกันลงมือชกต่อยกันตำรวจก็เลยนำตัวไปหมดเลยสี่รูปส่งสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์แบบนี้นะคะพระทั้งสี่รูปมีค่าปริมาณแอลกอฮอล์เกินร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ทั้งนั้นเลยค่ะ
สองร้อยห้าสิบ กว่าค่ะเมื่อกี้
ใช
ตัว่เลขขึ้น
เกินนะคะโดยเฉพาะพระสมมิตรสุมโน
เนี่ย สองร้อยห้าสิบสี่
โอ้สองร้อยห้าสิบสี่เกินไปเยอะเลยนี่คือเมาจริงๆอะเมาถึงขั้นไม่รู้สติ
ค่ะ
นะคะแล้วพระสมมิตรเนี่ยเป็นพระจากที่อื่นมานั่งดื่มเหล้าขาวแล้วก็ทำร้ายร่างกายเจ้าอาวาสวัดนี้จนได้รับบาดเจ็บเนี่ยคนที่มีสองร้อยห้าสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เมื่อสักครู่นี้นะคะเอาไปฟังเสียงพระสมมิตรที่เป็นวัดเป็นพระจากวัดอื่นมาดื่มเหล้าขาวที่วัดนี้แล้วทำร้ายคนอื่นค่ะ
อา ค่ะ
อ๋อบ่ได้ทะ
ไม่ได้ทะเลาะกันนะ
บ่ได้ทะเลาะกัน
จ้า
แต่แต่กินเหล้าปกติ
จ้า
กินเหล้าอย่างก็
กินเหล้าสี่สิบจ้าเนี่ยว่าตามกง
สี่สิบดีกรีนะ
ผมคนชี้ผมตามกงเนี่ยผมก็อยู่มาอยู่ในตะกอด
เมื่อจะขวด
ไม่ขวดหนึ่งจ้ะ
เหมือนขวดนึงกินไม่เศร้านี่เดียว
จ้า จ้า
อืมก็นี่แหละค่ะก็ต้องตามตรงแล้วล่ะค่ะเพราะว่าเรื่องถึงตำรวจแล้วอะถูกไหมอะเออนะคะซึ่งพระวิรัตเตชาธิโกนะคะก็เล่าว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตัวเองแล้วก็พระอีกสองรูปรวมเจ้าอาวาสเป็นสี่รูปนั่งฉันเพลแล้วดื่มเหล้าขาวไปด้วย
เออ ค่ะ อา
ตัวของพระวิรัตเนี่ยเมาก็เลยขอตัวไปนอน
อืม
พอตื่นมาอีกทีก็เจอพระสมมิตรคือเมื่อสักครู่แหละที่ให้สัมภาษณ์ว่าตรงๆละจ้ะ
ค่ะ อืม
กินเหล้าสี่สิบละจ้ะเหล้าขาวเนี่ย
ขวดหนึ่งหมดเลย อย่างงี้
อืมพระสมมิตรรูปนั้นก็ชกต่อยกับเจ้าอาวาสไปแล้วนะคะก็เลยต้องขับรถหนีทีนี้รถเก๋งเนี่ยไปชนเข้ากับประตูวัด
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ไปชนกับรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน
อ
ได้รับความเสียหายชาวบ้านก็เลยเป็นคนแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาควบคุมตัวไปนะคะ
ืม